มาแล้วครับนิ่งๆครับนิ่งๆครับผม ปลาอะไรครับ โอ้ย ดื้อเห็นไหมพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ครับเห็นบ่ครับ เหยื่อน้อยครับเหยื่อน้อยแต่ปลาเยอะ ปืดปืดไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ แท้เสร็จแท้ครับสมาธิต้องสูงครับนิ่งครับเกรงกันไม่หายใจแล้วครับดูครับน้องเขาอะ คริวจะกินแล้วหนู เออครับผมว่าเลย เฮ้ยตอดเฮ้ยเฮ้ยปลาตอดปลาเฮ้ย เอาละครับปลาตอดปลาแล้วครับพี่น้อง มืดปืด ไปแล้วครับมาแล้วครับผมอาฮะ อาฮะ ตกปลาด้วยปลาครับ ครับผมพี่น้องมาดูเขาหว่านแหตกเบ็ดปลากดกันอีกครับผม หลังจากพักไปประมาณสองชั่วโมงครับ ผมก็มาดูอีกรอบหนึ่งพี่น้อง โอ้โห เบ็ดน้อยเบ็ดน้อยของใครติดติดติดโอ้ไม่ใช่ครับ โอ้ โอ้เขาแยกถังกันแล้ว นี่พี่น้อง แบ่งปลาใส่ถังกันนี่ อันนี้ โอ้นี่ไงพี่น้องแต่เช้ามานี่ บางท่านอาจจะได้ดูรอบแรกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันพี่น้องช่วงเที่ยงแดดออกนี่เข้ามาอีกแล้ว ปลาเริ่มเข้ามาแล้วครับผมไอ้ยะ เอา ลุ้นกันรอบที่สองพี่น้องรอบแรกดูกันช่วงเช้า ดูได้ปลาเยอะกว่าเดิมเลยครับ แยกต้องแยกถังกันแล้วครับ รอบแรกใส่ด้วยกัน <laughs> เดี๋ยวมันเยอะเกินหลงกัน น้องๆเขาย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นพี่น้องเดี๋ยวตามตามไปเกาะติดครับ พี่แกคนหนึ่งก็ยุ่ง มาดูน้องๆฝั่งนี้หน่อยพี่น้อง ก็ย้ายมาฝากนี้กันไอ้ยา นี่ครับ เขาจะสร้าง ฝายน้ำล้นแต่ว่า น้ำมันมาก่อนพี่น้องมันพังคูพังที่เขากั้นตรงนั้นน่ะที่นั่งตกเบ็ดอ่ะ เลยต้องชะงักโอ้ โอ้ทางนู้นยังได้ปรากฏอยู่ ย่า กี่ตัวแล้วพี่กี่ตัวแล้ว ไหน นี่พี่น้องหลายตัวเหมือนกัน พากันย้ายแอบซุ่มมาทางนี้ <laughs> ข้าวปลาไปกินกันแล้วดิ เที่ยงแล้ว หาอยู่หากินพี่น้องบ้านเราอย่างนี้แหละ กี่ตัวแล้วครับ สองนี่มาฝั่งนี้ได้สองแล้วพี่น้อง
แล้วมันมาอยู่ตรงแอ่งนี้หรือเปล่า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุ้นกันพี่น้องเดี๋ยวลุ้นกัน เดี๋ยวไส้เดือนอย่างเดียวครับวันนี้ เอาโยนไปแล้วครับ จะได้ลุ้นเร็วๆไหมพี่น้อง เอาละครับกระตุกแล้วครับกระตุกแล้วครับผมโอ้โหอยู่ไหมอยู่ไหม ไม่อยู่ป๊าดวางปั๊บ นี่เลยเอาเอาเอาไหมเอาไหม ว่าปลามาอยู่ตรงนี้เยอะครับ ปึ๊บปึ๊บ เอาเอาเอาเมื่อกี้วางแป๊บเดียวเอง ตุกไหมกระตุกไหม กี่โยนแป๊บเดียวกินเลย ใส่ตื่นหรือเปล่าใส่ตื่นหรือเปล่า
ตื่นเร็วเนาะ
ปลาอะไรปุดปุดปุด นะนะเขาเขามาแล้วเขาเขามาแล้วเขามาแล้วโอ้โหพี่น้องรุ่นร้อยตัวโลจริงๆครับผม ยังอยู่คือเก่ารุ่นนี้
เหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมเลยเอ้า โอ้โหดึงเนี้ยเบ็ดโยกเลย ดูชุดเขา วันหยุดครับชุดก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับมอมแมม นี่ปิดเทอมไม่ยังไง ปิดเทอมแล้วพี่น้องเอ้ยตกเบ็ดจนหน้าดำคล้ำเครียดอะทีนี้ ปกติตกแต่เสาร์อาทิตย์อันนี้ปิดเทอมแล้วเอาพี่น้องยาวเลยทีนี้ ทีนี้เขาครองครับเดินหาแถวนี้แหละมากินตรงนี้อีกสักตัวสิกินไวไหม อ้าวไปแล้วครับ ลองย้ายไม้มาด้านล่างดูพี่น้อง ปึ๊บ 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 เอายังเอายังโอ้ดูปลาน้อยครับปลาน้อยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย ไม่เข้าไหมมาอยู่ครับพี่น้องเอออันนี้ขยับไซส์มานิดนึงครับผม เอ้ย เอา ตัวเล็กนั่งมองแล้วมองอีก เอาทางนู้นเริ่มเข้าอยู่พี่น้องเขาวัดเรื่อยอยู่เดี๋ยวไปลุ้นกันฝั่งนู้นดีกว่าครับ พี่น้องเดินมายังไม่ถึงเลย วัดเอาวัดเอาเดี๋ยวโอ้ ปลาเริ่มเข้าเริ่มกินกันแล้ว เดี๋ยวนั่งรออยู่แถวนี้แหละพี่น้อง ปลาเริ่มขยับไซส์มาแล้วครับโตเร็วแท้ เมื่อเช้ายังตัวนิดเดียว
เมื่อเช้านี่เอง
เออนี่เที่ยงมาตัวใหญ่ขึ้นอ๋อ เป็นไงพี่น้องไปเกือบ เนี่ย
แต่แป๊บเดียวได้ห้าหกตัวแล้ว
แป๊บเดียวครับผม เข้าแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โยนไปแล้วเดี๋ยวรอลุ้นฝั่งนี้ต่อ เด็กน้อยก็ได้บ่ เดี๋ยวดึงนี้พี่น้องเดี๋ยวดึงนี้ เอาละดึงละดึงละดึงละเอาละ ฮะนี่เชือกเบ็ดโดนกันหรือเปล่า ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ เฮ้ย เอา อยู่ไหม ไม่อยู่ เฮ้ยเสียดาย เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ อยู่ไหมอยู่ไหมโอ้โอ้ ติดไม้อีกเอา
โอ้
หลุดเลย
ขาด
ขาดเอา นะพี่น้องย้ายกลับมาแล้วครับย้ายกลับมาแล้ว
เฮ้ยตอนนั้นจะมีเองโอ้ย
ย้าย ย้ายกลับมาวัดแข่งกันใหม่แล้ว
มันมันตัวเล็กพี่ตรงนั้นตกแล้วมันที่มันเป็นเนินดินอ่ะ
นี่ครับ
เออ
เรื่อยๆเรื่อยๆ
ตอนนั้นมันตัวเล็ก
ปลาไซส์ใหญ่จะเข้าอยู่โซนนี้
โอ้มันเดินข้ามเลยตรงนั้น
โยนแป๊บแป๊บครับโยนแป๊บแป๊บ เหยื่อไส้เดือนนะครับเหยื่อไส้เดือนพี่น้อง กลางวันด้วยครับไม่ต้องมีอะไรล่อมากมายครับไส้เดือนเรานี่แหละ เอาดึงแล้วดึงแล้ววางปั๊บดึงแล้วเออ <laughs> เอาเร็วเร็ว เอาเอาเร็ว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 ดึงอย่างแรงเอาเอาเอา
น้ำหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำแบบนี้น่ะ <laughs> มันตวัดมันตวัดแบบไหนเนี่ย เอาเงียบแล้วเงียบ ติดเบ็ดแล้วมั้ง มาอยู่ให้ไหม
มันกินทีเดียวตัวเล็ก
ตอนนาน โอ้นู่นนู่นจังหวะนี้เขาได้แล้วนู่นนู่นนู่น โอ้ หนุ่มมอมแมม
ขยันในคนนั้นนะ
เอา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 เบ็ดจะล่วงแล้วเบ็ดจะล่วงแล้ว วางปุ๊บเมื่อกี้เองเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอารอบนี้แท้รอบนี้แท้ ปึ๊บเป็นยังไงเป็นยังไง เป็นยังไงเป็นยังไงปึ๊บ มาแล้วครับนี่ อ่าเพราะว่ามันกินหลุดกินหลุดเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเป็นแหดูสิ นี่กลับมาครับย้ายกลับมาบ้านเกิดแล้วครับเมื่อกี้ไปต่างถิ่นครับ ย้ายกลับมาบ้านเกิดแล้ว มาพี่น้อง นี่จะใช้งานอีกแล้วครับ อันนี้คือเป็นการตากแหที่ถูกวิธีครับ
เป็นการตากแหที่ถูกวิธีครับหว่านแล้วก็กองไว้เลย
<laughs> กองไว้เลยครับปวดตาเสร็จกองไว้เลยครับ
<laughs> เวลาจะใช้ก็มาเลือก
เรียก การตากแหครับถูกต้องครับ เอาดึงเบ็ดแล้ว ดึงแล้ว เอาดึงแล้วดึดดึดดึด เอาครับเอาแล้วครับต่อแล้วครับ
เมื่อวานตรงไหน ตรงนี้
เอา เอา
แล้วมันโดนเหเองเหรอมันโดนมันโดนเด็กเอง ไม่ผมตีไปฝั่งนู้น
มา
เนี่ยผมตีไป
จัดแล้วครับจะจัดอีกรอบนึงแล้วครับพี่น้อง ปลาเบ็ดทางนี้ก็กินแหก็จะวานเออเรียกตกเบ็ดวานแหเป็นนี้แหละ ปลาโอ้โหนี่ครับเอาแล้วครับ เอาหายจ้อยเมื่อกี้ยังยิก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 อยู่
หลุดแล้ว
มา เป็นจังไดพี่น้องเป็น
ทำอะไรอย่างนั้นเหรอ ผมไม่อยากปล่อยเชือกไงพี่เดี๋ยวน้ำมันพัดแหไป
เป็นจังได เป็นจังได
ตอนหว่านอยู่ฝายไงน้ำมันแรงเลยต้องมัดเชือกกระไดไว้
อ่ะ รอบนี้เป็นจังไดครับพี่น้อง รอบเมื่อเช้าติดดีครับ รอบนี้รอบนี้ยังไม่เห็น เห็นหรือยัง เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับแวบๆแล้วครับ ติดไม้ด้วยครับ โอ้ปลาขึ้นดีจริงๆขาดวานแหไปแหมา ปลาก็ยังขึ้นมากินเบ็ดเรื่อยๆ
โอ้ขึ้นขึ้นขึ้นชั่วโมง นะ
ไม่เข้าครับ
ไม่โดนเลย
ไม่เข้าครับ เรียกปลาอะไรนะ
กระโบ
ปลากระโบะ เอาละพี่น้องดูปลากระโบะอีกแล้ว
ปลากระจกคือภาษาไทย
นั่นปลากระโบะ วันนั้นไปเฉลิมพระเกียรติเรียกปลาหลดปลาโคลยปลาโคลยอะไรเนี่ย
จะสโลย
ปลาเออชาชโลยไงชโลยชลูน
ชโลยชโลย
เขมร อันนั้นเขาปลาอะไรโคลยโคลย งง แหเมื่อกี้พี่น้องได้ เจ็ดแปดตัว
เก็บปลากระบอก
ปลากระโบะด้วย เอา เบ็ดต้นหม่อน เออเฮ้ย
ไม่ได้ครับ
เอาเอาอยู่ไหมอยู่ไหม
อยู่ครับอยู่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 
อยู่ครับอยู่ครับโอ้โหเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับปลา
นี่นะครับ
ปลาตะเพียนครับผมย่าเห็นตอดตึ๊ดๆเบาๆ
ปลาตะเพียนมาแล้ว
เจ็บปลาตะเพียนครับ เนี่ยแล้วปลาตะเพียนก็มา ปึ๊บ ที่มันลากดุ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 ก เออไอ้ยา นี่ครับรุ่นนี้ครับร้อยตัวโลมาแล้วครับ
ร้อยตัวโล
มีให้ลุ้นเรื่อยๆพี่น้อง รุ่นนี้แหละครับรุ่นเหยื่อติดคอตาย เดี๋ยวมันตอดอีกเดี๋ยวมันตอดอีก เอาต่อเริ่มแรงแล้วต่อเริ่มแรงแล้วบุ๊บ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  เอาละครับเอาละครับ อยู่ไหมอยู่ไหม
นิ่งสนิท
เอาต่อได้แล้วต่อได้แล้ว เรียบร้อยครับ
มาครับ
มาแล้วครับนิ่งๆครับนิ่งๆครับผม ปลาอะไรครับ
โอ้ยปลาลายเสือ
ปลาอะไรดำๆโอ้โหพี่น้อง
เสือ
ปลาหมอตับ
ปลากระตรับ
มาปลาหมอตะกรับตัวใหญ่ๆเบิด โอ้เวียนหัวตามปลาเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 โอ้โหพี่น้องดู เอา ปลดอ่าแผนกปลดครับผม
ในกดปลา
แผนกปลดปลานี่เห็นตอดนิ่งๆครับตอดติ๊ดติ๊ดติ๊ด
ได้สองตัวแล้วนะ
เมื่อกี้ตะ ตะเพียนอันนี้ ปลา หมอตะกรับ ไต่ตรับไต่ตรับ
เอาไปปล่อยสระพี่
เรื่อยๆพี่น้องให้ดูผลงาน
อ่ะอันนี้อันนี้เอาไว้ไปปล่อย
เริ่มเสริมมาเรื่อยๆครับเห็นบอครับ นี่ เหยื่อเพิ่งหมดไปครึ่งหนึ่งครับ เหยื่อหมดไปครึ่งหนึ่ง เหยื่อนิดเดียวปลาเยอะแยะอ๋อเออถูกต้องครับ <laughs> เหยื่อนิดเดียวปลาเยอะแยะเอ
อย่างนิดเดียวไปนิด
อ มันเป็นสโลแกนที่ดีมากครับเหยื่อนิดเดียวปลาเยอะแยะได้ปลาเยอะไงครับ ไส้เดือนหมดไปไม่พอถึงสามขีดหรอกมั้ง <laughs> ดูครับได้ปลารวมๆน่าจะสองกิโลแล้วมั้ง เยอะเหมือนกันนะพี่น้อง ได้เวลากลับแล้วครับดูปลา นี่มาประมาณสัก ชั่วโมงครึ่ง
อืม
สองชั่วโมงมั้งถึงไหมพี่
ประมาณเออไม่ถึงสองชั่วโมง
ชั่วโมงกว่าๆครับตามมาทีหลังพี่น้องเห็นบ่ครับได้กลับไปต้มแล้ว นี่ครับเหยื่อน้อยแต่ปลาเยอะ หมดไส้เดือนประมาณสิบกว่าตัวครับ ไส้ <laughs> เดือนน้อยได้ปลาประมาณเอ้าเกือบยี่สิบตัวดู ยี่สิบได้อยู่มั้ง นี่นะพี่น้อง หมายเด็ดครับแต่ไม่บอกครับว่าที่ไหน
<laughs> ไม้เด็ดเลย
<laughs> เออสโลแกนครับ
เอาไปกลับก่อนเด้อ
สโลแกนครับ
เอา ผมกลับก่อนเด้อ
ครับผม
ต้องไปหาอาหารให้หนูอีก
สโลแกน เอาพี่เลี้ยงหนูบ่
<laughs> เลี้ยงหนู
อ๋อครับผม พี่น้องฮะ เอามัวแต่ถ่ายทางนี้ทางนี้บินมาอีกแล้วครับผมพี่น้อง บินมาอีกแล้วครับผมบ้าวหมดคู่แข่งไปหนึ่งครับตอนนี้ <laughs> เอา ช่วงสายๆมาสายสวยพี่น้อง จะได้ประมาณยี่สิบกว่าตัวได้อยู่เมื่อกี้ มองเห็นชัดขึ้นเมื่อเช้าก็ไซส์ ร้อยตัวโลครับสายๆมาก็อยู่ประมาณไซส์ <laughs> หกสิบเจ็ดสิบตัวโล <laughs> ไอ้จริงเราไปนอกนี่จะพูดจริงใส่เดียประมาณสักสิบกว่าตัวก็ได้แล้วครับโลหนึ่ง
ครับ
เอาลุ้นต่อกันเรื่อยๆสักหน่อยนึงพี่น้อง พี่น้องจะจัดแหอีกแล้วครับ จะจัดแหอีกสักหน่อยสิเดี๋ยวตัวใหญ่มันเข้ามาทางนี้ หวานแหตกเบ็ด ตกเบ็ดหวานแห โอ้โหตอนนี้ก็ปลาบินครับแงวแงวแงวเอาอีกแล้ว เราเราไม่กินปลาใหญ่ครับเราจะกินปลาเล็กครับผมแคลเซียมเยอะ
ตัวเล็กกินปลาเล็ก
แคลเซียมเยอะครับกินทั้งกระดูก <laughs> กินทั้งเงี้ยงเลยครับผม จะเข้าให้ไหมพี่น้องตรงนี้ น่าจะมีแบบชะโดหลุดมาปุ๊บ ตุ้มตั้มตุ้มตั้มนะ ปรากฏ ปรากฏว่า ปรากฏว่า เป็นเพลาครับ <laughs> โอ้เอาถือครุมารอแล้วโอ้
ไม่โดน
ไม่โดนเอา
ฟาวครับเห็น
ช่วงกลางวันนี่แหไม่เข้าเลยเนาะ ต้องโยนเบ็ดอย่างเดียวครับ ปลาปลากินลึกปลาน่าจะอยู่กินลึก
ปลาอยู่ลึก มันหลบแดด
เอาละครับพี่น้องเอาละครับฝั่งนี้ต่อได้แล้วครับต่อได้แล้ว
เห็นไหม
มันกึกๆอยู่นะเมื่อกี้นะ อย่าง
เหยื่อปลาซิว
เหยื่อปลาซิว
ครับ
โอ้ยโอ้เอาพี่น้องลองดูสิ นี่เขาหย่อนเหยื่อปลาซิวครับได้มาตัวหนึ่งแล้ว อ่าเดี๋ยวเขาจัดดูอีกสักรอบดิ เหยื่อปลาซิวอาจจะหมานก็ได้ครับอ่า ลองลองลองเดี๋ยวลองเหยื่อปลาซิวโอ้โหดูดูสีหน้าการแกะปลาครับเออ มันติดดีครับติดดีแกะยาก เอารอดูเหยื่อปลาซิวสักหน่อยสิเผื่อมันจะเข้าให้อีกครับ ไหนเอาปลาซิวน้อยนี่นะ เอานี่แหละพี่น้อง ช็อตเด็ดครับ ลองเหยื่อปลาซิวสิ นี่ มา เออมันเห็นขาวๆต้องแปลกๆโยนอะไรมาจัดเลยประมาณ
เอาแล้วครับ
เอาแล้วครับฮะ
หลุด
หลุด
หลุดกลางอากาศเลย
หลุดกลางอากาศครับผม มา เหยื่อปลาซิวครับ กัดไหมกัดไหม ฮึบฮึบ รอดูสักครู่เฮ้ยตอดแล้วเฮ้ยตอดเฮ้ยเฮ้ยปลาตอดปลาเฮ้ย เอาละครับปลาตอดปลาแล้วครับพี่น้อง มือปึ๊บ ไปแล้วครับมาแล้วครับผมอาฮะ อาฮะ ตกปลาด้วยปลาครับผม <laughs> ปลาตอดปลาเคยได้ยินบ่พี่น้อง อ๋อ เรียบร้อยดีครับหาปลาซิวมาเลยครับผม สองแต้มแล้วครับปลาซิว
ลองบ้างสิ
เอาลองบ้างมา ลูกลูกนั้นใหญ่เกินไปมั้งเปลี่ยนลูกเบ็ดไหม เอา ลองดูลูกเบ็ดเล็กลูกเบ็ดใหญ่มันจะต่างกันไหม น้องเอาอีกเอาเอาอีกเอาอีกกำลังมั่นกำลังมั่นปลาซิว ครับอาจจะเป็นเหยื่อ รุ่นใหม่ก็ได้ครับ ที่อาจจะเซียนเบ็ดต้องตะลึงนะครับ
ต้องตะลึงเพราะว่ามันกอดตกปลาซิวแล้วได้เป็นลูกเลย
ต้องตะลึงนะครับ วันก่อนเหรอ
ใช่ครับ
เอา เอามาอีกแล้วครับปลิวมาแล้วนู่น เอาวันแล้วครับวันแล้วครับทีนี้พี่น้องเอ้ยเอา มา ปลาจ้าปลาเดี๋ยวจะมาดูปลาตอดปลากันนะครับ ลงไปแล้วสักครู่ตอดแล้วครับตอดแล้วครับใจเย็นๆใจเย็นๆเอ๊ะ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  ปึ๊บปึ๊บ ตอดแล้วครับตอดโอ้ยอย่างอย่างอย่างผิดคิวผิดสูตรนิดนึงครับ ตอดอีกแล้วครับตอดอีกแล้วครับทางนี้ตอดอีกแล้วครับ ฮึบ
เออ
อยู่ไหมอยู่ไหม
แล้ว
อยู่ไหม
อยู่ครับ
อยู่ครับผมมาอีกแล้วปลาบินปลาบิน
ร้อยตัวเล็ก
เคยเห็นไหมครับปลากดบิน มันก็เหมือนเครื่องบินนะครับเครื่องบินจำลองจากปลากดปลาอะไรพวกนี้แหละมันมีปีกมีเงี้ย <laughs> มีหาง เรือดำน้ำเรือดำน้ำก็มาจากนี้แหละครับโอ้เอาแล้วครับ เหยื่อปลาใส่ไปอีกแล้ว ปลา มาอีกไหมมาอีกไหม ยังครับพี่น้องยัง ตัวแล้วครับนี่พี่น้อง
ใส่จิ้งจก
โอ้ ใส่จิ้งจกใส่ตุ๊กแกอะไรก็ว่ากันไปครับ <laughs> ใส่น้อยใส่น้อย เออกินปลากระแยงด้วยปลากดด้วยเอ้า นี่ครับพี่น้อง ตกปลารุ่นนี้แหละครับร้อยตัวโล เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆหมดคู่แข่งไปหนึ่งแล้ว อันนี้จะเอาไปปล่อยป่ะ
ไหนครับ จะเอาไปปล่อยสระครับ
เฮ
พวกนี้มัน้ไข่
ยพี่น้องเราปล่อยสระเรามีที่เด็ดให้ด้วยครับ
มีสระที่เด็ด
มีสระที่เด็ดครับไม่ต้องห่วงครับแน่น
แน่แน่นอนเตรียมเอารถ
แน่นแน่นอนเฮ้ยเฮ้ยอันนี้เหยื่ออะไร
หกล้อ
ปลาซิวครับ
ปลาซิวอีกแล้วบ้าพี่น้อง ปลาปลาใหญ่กินปลาเล็กจริงๆครับ เอา ตอนนี้ปลาซิวมาแรงครับผมเหยื่อปลาซิวมาแรงแซงทางโค้งแล้วครับ เอาละครับบางปั๊บตอดปั๊บ ตอดปั๊บปั๊บแล้วก็ปั๊บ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 ไหมปั๊บไหม เอาเอา ตอดแล้วครับตอดแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยทำไมตอดเล่นๆอย่างนั้นเฮ้ย ยังไม่เอาจริงครับต่อเล่นๆไปก่อน เปลี่ยนเหยื่อใหม่ครับเปลี่ยนเหยื่อใหม่ครับโอ้โหยังครับยัง เอาต่อแล้วทางนี้นี่ โยกแล้วครับโยกแล้วครับปืด หาย หายยังอยู่ยังอยู่วืบวืบวืบอยู่อ้าวอ้าว วืบวืบวืบอยู่ติดแล้วมั้ง ใส่ปลาหมกปลามอดตะกรัด บอ เอาเอายังอยู่ครับยังอยู่ครับ มา ไปแล้วครับไปแล้วครับ ต่อแล้วครับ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 โอ้มาโอ้ย เฮ้ยเสียงดังไปนิดนึงปลาตื่น หลุดเบ็ดเลย ฮึบ ต่อดีแล้วครับต่อดีแล้วครับ อ่ะพี่น้องเอาอีกสักแต้มหนึ่งแต้มสุดท้าย แต้มสุดท้ายก่อนกลับบ้านที่พี่น้อง เอาเอา โอ้ยยังยังยังเอาเปลี่ยนเหยื่อก่อนเปลี่ยนเหยื่อก่อน มาหย่อนไปแล้วครับรอบนี้แหละรอบนี้แหละ ปืดปืดไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ เสร็จแท้เสร็จแท้ครับสมาธิต้องสูงครับนิ่งครับเกรงกันไม่หายใจแล้วครับดูครับน้องเขาอะ คริวจะกินแล้วหนู เออครับผมว่าแล้ว ดูครับ โอ้ตั้งเกรงจนตะคริวจะกินแล้วเมื่อกี้อะ กลั้นหายใจ รอเอ้ย มันจริงๆเออ นี่ครับสุดยอดแห่งความสนุกความมันพี่น้อง แดดก็ออกบ้างครึ้มบ้างครับสลับไปสลับมา ปลาก็กินดีอยู่ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ปะปนกันพี่น้อง ฮะฮะวางปั๊บเอาแล้วครับมาแล้วครับ เอาครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับอ้าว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  อ้าวแล้วก็นิ่งครับ อ้าวอ้าวพี่น้อง อยู่ไหม อยู่ไหม โอ้ยังอยู่ยังอยู่ เอาแล้วครับเอาแล้วครับเงี้ยเงี้ยเสร็จเท่พี่น้องรอบนี้เสร็จเท่ครับยังสั่นไหวอยู่ครับ อ้าว อยู่ไหม เอาเอา โอ้โหทางนี้โยกแล้วครับ โยกปลาหรือโยกน้ำ
ใส่
นะพี่น้อง ให้ดูครับให้ดูครับอ่ะจะเทให้ดูใช่ไหม อ่าพี่น้อง อ่าเมื่อกี้ตัวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะเทให้ดูครับว่าปลาเยอะแค่ไหน ตั้งแต่เช้ามาจนถึงเที่ยงครับ อ้าว ผลงานนะครับ ดูเห็นไหมพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ครับเห็นบ่ครับ เหยื่อน้อยครับเหยื่อน้อยแต่ปลาเยอะ <laughs> เออ มึงมึงมึง ขายไหม ขายไหมตัวเล็กขายไหม พี่น้องปลาสวยครับปลาสวยต้องจัดครับผมมาจัดไปต้มสักหน่อยนึง จัดมันเลยครับเดี๋ยวใจให้ค่าขนมน้องๆนี่ เด็กๆไว้กินขนมเย็นเดี๋ยวกลับไปดูข้าวเที่ยงยังไม่ได้กินด้วย เอ๊ะก็เป็นตะคริวดูครับ แต่เช้ากันตกว่าแต่ก็โอเคพี่น้องคุ้มครับได้ปลา ได้ปลาด้วยสนุกด้วยโอ้ก็เป็นช่วงวันหยุดพอดีวันอาทิตย์ ครับแล้วเขาบอกว่าปิดเทอมด้วยทีนี้ละยาวลากยาวทุกวันหน้าดำหน้าแดงหมดเลยทีนี้พี่น้อง <laughs> เอ้ย แต่เราพี่น้องเอาไปให้แม่ต้ม แซ่บๆครับปลาสวยๆ โอเคพี่น้องคลิปนี้เอามาฝากกันแค่นี้เลยครับเดี๋ยวรอติดตามในคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง